ปืนมันหรือไง ไม่รู้ เอ่อเดี๋ยวให้ปาร์คดูก่อนแล้วค่อยเต้ย
ครับ
ปุ่มมันมีสองปุ่ม safe ในเนี่ย มันเป็นเหล็กล้วนๆอ่ะ หันเข้าในอ่ะ ยิงยิงได้เลยเหนียวได้เลยอ่า อ่า ไหนยิงแล้วปั๊มเลยกระแทกเข้ามาเลยอ่านั่นแหละ
ดึงดึง
ดึงดึงให้แน่นไม่งั้นจะเจ็บตรงเนี้ยมันมีร่อง
ดึงให้แน่น งั้นต้องกดประมาณนี้เลย
ก็แน่นสุดเท่าที่ปาได้นั่นน่ะแล้วแก้มแนบเฉยๆฮะ น้องเลยไปข้างหน้านิดนึงอ่าล็อกล็อกมันเฉียงก็ได้อ่าใช่ใช่ยืนเฉียงเนี่ยถูกต้องนะ นั่นแหละ อ่า step มันคืออย่างเงี้ยแล้วก็นิ้วโป้งดันอ่าดันเข้าไป
อ๋อ อันนี้โป้ง
อ่าดันเข้าไปใช่อ่าแค่นี้แหละ
อันนี้กดจับ
ฟ้าเราดูก่อนไปข้างหน้านิดนึงโอเค โอเคค่อยๆเหนียวใจเย็น แน่นะกดพันท้ายเนี่ย ปากรับได้ตัวเบลเลอร์เลยรับได้อยู่แล้วโอเคลองดู อ่า ได้นะ
อันนี้ลูก
เลยเว้ย
ในลูกร้อยอันนี้
อ่าโอเค
คือลูกแรงแล้วนะ
เอาแรงเลยเหรอ
อันนี้เคลียร์อันนี้เคลียร์เคลียร์ได้ยังครับ
ก็ก็แรง ปั๊มเนี่ยไกลทิ้งไม่จริงก่อนอ่าโอเคอันนี้เราจะเหมือนที่บ้านแล้วคือปั๊มปั๊มนัดแรกปั๊มนัดสองเลยนะใส่สองนัดเลยปั๊บกระแทกแรงๆแล้วยิงไปอีกทีสองนัดซ้อนเลยนะ
อืม
โอเค กางแขนนิดอ่ะ โอเคให้มันเข้าร่องไหล โอเคนะโอเคปาเคลียร์ปืนก่อนอ่ะ
ว่างนะพี่
เหนียวเลยโอเค อันนี้คือปืนเคลียร์หมดแล้ว ซัดจะห้านัดเลยป๊าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินอย่างเงี้ยมาเช็คล็อกอ่ะ <laughs> น้องตัวแบงหน้ามาป๊า ตาแขนนิดนึงนะโอเค พออ้าล็อกมันจะมาอ่าโอเค ได้แล้วเราเบี่ยงล็อกโอเคเลย โอเค โอเค ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มออกมา โอเค อ่าให้สุดแรงเกิดเลย ยืนอ้ากางออกมามันจะมีร่องตรงนี้หน่อยนึง แต่ยังมันเข้าร่อง อันเนี้ยมือดึงแนบให้แน่นนะถ้าแนบไม่แน่นอ่ะมันจะกระแทกไหล่
อืม
น่าจะเจ็บเป็นน้องตัวข้างหน้าหน่อย
ก็คือต้องดึงมาข้างหลังเลย
อ่าเอาขาให้เสมอหัวไหล่นะอ่าโน้มตัวแหวงหน้านิดนึงอ่ารับรับกับแรงมันอ่าลองยิงดู แล้วก็ เออแรงๆไม่ต้องกลัวพัง ปั๊มเลยอ่าอย่างเงี้ย โอเคนั่นแหละประมาณนี้แหละ กด ดาวนิ้วโป้ง ยัดเข้าไป ยัดอย่างนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ย กดลงไปดันเข้าไปอย่างเงี้ยอ่าดันให้สุดนะอ่าลองดู ดันเข้าไปเลยเอานิ้วโป้งดันเข้าไปให้มันล็อกอ่าโอเค ปั๊ม กระแทกแรงๆเลยยังไม่ต้องเหนียวไกล กระแทกเลย โอเคอันนั้นปอกเก่าไม่เกี่ยว เต้ยเอาเรื่องร่างกายก่อนนะความแรงช่างมัน โอเคโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นิ้วอย่าเพิ่งเหนียวไกลนะ ไอเนี้ยมันมีมันมีร่องไหลอ่าผมอยากให้เข้าไปในนั้นนะโอเค อัดอัดเข้าไปในไหล่นะ ไม่แรงไม่แรงเต้ยรับได้โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงโอเค ได้นะ ปั๊มเลยปั๊ม แรงโอเค เดี๋ยวลองดูสองนัด แขนแล้วนะห้านัดเองอะ
พวกแกชอบแบบนี้เหรอ ฉันก็เพิ่งรู้เนี่ย
นะ โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึง
สงสัยต้องไปเช็คเช็คประวัติ
โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงโอเคล็อกมัน ต่อเลย ต่อเลย โอเคไหมโอเค เนี่ยมันซาดิส มันเป็นอะไรกันเนี่ย
เอาแดงเลยเหรอ
เอาเลยค่ะ
ต้องใส่สลักได้เลยพี่
ได้เอาเลยจะทำอะไรก็ทำ
อย่าทำปืนลั่นกันแล้วกัน
แหมมัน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 
เมื่อคุณรัตนพล ชอบคุณซาดิสมาก
โน้มตัวนะโน้มตัวไปหน้านิดนึงโอเคเออได้ได้ได้ อัดเลย อีกนัดหนึ่งนะอีกนัดหนึ่งป่ะ โอเคโอเค
เดี๋ยวพวกแกเหอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปวดแขนนะอย่ามาบ่นนะ
ผมผมยิงสองชุดเท่านั้นนะ
พวกแก
มันจะเละแล้ว มองไม่